ซึ่งขณะนี้ดิฉันกนกพรแก้วขาวผู้สื่อข่าวช่องเก้าอสมทบานบุรีรุ่นสามสิบหกค่ะขณะนี้ดิฉันไม่ได้มารายงานในส่วนของสถานการณ์ความไม่สงบและบรรยากาศการเลือกตั้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะแต่ได้รับมอบหมายให้มาดำเนินการในส่วนของพิธีการจัดงานบานบุรีคืนสู่เหย้าเดชะเขียวเหลืองน้องพี่สัมพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ค่ะซึ่งขณะนี้ดิฉันก็เห็นได้ว่าบรรยากาศวันนี้นั้นค่อนข้างคึกคักค่ะมีบานบุรีทั้งดอกที่บานมานานแล้วและก็กำลังเบ่งบานอยู่หลายดอกทีเดียวในการจัดงานวันนี้ค่ะและก็จะมาสัมภาษณ์พี่คนหนึ่งซึ่งได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการมาอย่างต่อเนื่องนะคะเราจะไปสอบถามกันว่าที่มาของงานในวันนี้เป็นยังไงและมีวัตถุประสงค์ยังไงในการจัดงานวันนี้ค่ะ
ครับผมพันโทกฤษดาคงพันธ์ ศิษย์เก่าโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลแห่งนี้นะครับรุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับปัจจุบันตำแหน่ง ผู้บังคับหน่วยฝึกนักศึกษาวิทยาทหารจังหวัดทหารบกปัตตานีนะครับสำหรับการจัดงานในวันนี้นะครับก็เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจของ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับสมาชิกศิษย์เก่าปรานบุรีซึ่งสำเร็จการศึกษาจากสถาบันแห่งนี้นะครับ มีความรู้สึกมีความสำนึกนะครับแล้วก็มีความหวงแหนแล้วก็ต้องการที่จะรำลึกถึง คุณความดีของคณะครูอาจารย์และก็ทางสถาบันนะครับที่ได้ประสิทธิ์ประสาทความรู้ของพวกเรามานะครับจึงได้รวมตัวกันจัดงานในวันนี้นะครับ
ดิฉันในนามของ คุณเกษินีธรรมเกศรนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลขอกราบขอบพระคุณท่านผู้มีเกียรติที่กรุณาสละ เวลามาให้เกียรติกับ คณะศิษย์เก่าโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูลในวันนี้เป็นอย่างสูงค่ะรู้สึกอบอุ่นใจมากค่ะที่ท่านผู้ใหญ่ในจังหวัดของเรานะคะได้ให้เกียรติพวกเราที่เป็นศิษย์เก่าตั้งแต่รุ่นยุคแรกๆมาจนถึงรุ่นน้องๆที่จัดงานในวันนี้ค่ะ
สาธุ สาธุสักสาธุการ เสียงบรรเลงขับขานสนอใส อัญเชิญเทพเทวามาอวยชัย ขอน้อมใจ สืบสารตำนานครู เดชะเป็นคำที่ตัดย่อมาจากนามพระยาเดชานุชิต สมุหเทศาภิบาลมณีปัตตานี ผู้ริเริ่มก่อตั้งโรงเรียน ปัตตนยานุกูล เกิดจากการสนธิของคำว่าปัตตานี ความหมายคือสถานที่ ตั้งกับคำว่าอนุกูล หมายถึงการให้ความช่วยเหลือ โรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล เดิมมีชื่อเรียกกันว่า โรงเรียนสตรีมณฑลปัตตานี ผู้ริเริ่มตั้งโรงเรียนนี้คือ คุณหญิงเดชานุชิต ภรรยาของมหาอมาตย์ตรีพระยาเดชานุชิต สมุหเทศาภิบาล สำเร็จราชการมณฑลปัตตานี ในขณะนั้นซึ่งชาวเมืองปัตตานีรู้จักคุณหญิงเดชานุชิตในนามคุณหญิงแหม่ม คุณหญิงแหม่มมองเห็นว่าควรจะแยกโรงเรียนสำหรับสตรีโดยเฉพาะจึงได้ชักชวนข้าราชการพ่อค้าคหบดีและประชาชนในจังหวัดปัตตานีสมัยนั้นมาร่วมกันตั้งโรงเรียนสตรีขึ้น ในระยะเวลาแรกต้องใช้บ้านพักสำหรับข้าราชการต่างมณฑลซึ่งอยู่ใกล้จวนสมุหเทศาภิบาลเป็นสถานที่เรียนเริ่มเปิดโรงเรียนสำหรับสตรีครั้งแรกเมื่อวันที่สี่กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก มีครูใหญ่ซึ่งเป็นบุตรีของคุณหญิงแหม่มเป็นครูสอนในสมัยนั้น และมีมหาอำมาตย์เอกพระยาวิสุทธิสุริยศักดิ์เป็นเสนาบดีกระทรวงธรรมการ โรงเรียนสตรีมณฑลปัตตานีจนกระทั่งถึงปี สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พระยาเดชานุชิตและคุณหญิงแหม่มได้หาเงินมาสร้างอาคารเรียนของโรงเรียนให้เป็นการถาวรโดยได้รับความร่วมมือจากข้าราชการพ่อค้าคหบดีของจังหวัดปัตตานีเป็นอย่างดี โรงเรียนสตรีมณฑลปัตตานีจึงได้มีสถานที่เรียนเป็นการถาวรที่ถนนสบารังตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พระยาเดชานุชิตและคุณหญิงแหม่มได้ขอให้กระทรวงธรรมการในสมัยนั้นเป็นผู้ตั้งชื่อของโรงเรียนใหม่ในราวต้นเดือนตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า เสนาบดีกระทรวงธรรมการคือเจ้าพญาธรรมศักดิ์มนตรีได้ให้ชื่อโรงเรียนสตรีแห่งนี้ชื่อว่าเดชะปัตตนยานุกูล ทั้งนี้เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่พญาเดชานุชิตและคุณหญิงแหม่มในฐานะที่เป็นผู้ริเริ่มก่อตั้งและเป็นผู้อุปการะโรงเรียนมามีขุนวิลาศจันยานายทองสุขสุขผลินเป็นผู้บริหารโรงเรียนคนแรกในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง จนถึงปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบหก กรมสามัญศึกษาได้ตั้งงบประมาณในการจัดสร้างโรงเรียนแห่งนี้ใหม่ นายสุชาติบุญญรัตพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานีในสมัยนั้นได้เอาที่ดินราชพัสดุเนื้อที่ สิบเก้า ไร่ สองงาน หก ตารางวาเป็นที่ตั้งโรงเรียน ส่วนงบประมาณได้จากกรมสามัญศึกษาก็ได้นำไปซื้อที่ดินเพิ่มเติมจากเอกชนที่ติดต่อกับที่ดินนั้นรวมเป็นเนื้อที่ทั้งหมด สิบเก้า ไร่ สอง งาน สิบ ตารางวาซึ่งเป็นสถานที่ตั้งของโรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล
เพราะในนามของคุณเกศินีธรรมเกศรขอกราบขอบพระคุณทุกท่านไว้ณโอกาสนี้ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบพระคุณอาจารย์วันเพ็ญแก่น สุวรรณแก่นบุญครับขอบพระคุณครับผมครับขอบพระคุณครับ
ครับก็อยู่ที่นั่น ก็ ตั้งแต่ตอนที่ผมเข้านั้นก็โรงเรียนก็อยู่ที่นั่นนะครับเมื่อ สองพัน สี่ร้อย แปดสิบสอง นะฮะ จนกระทั่ง สองพันสี่ร้อย สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้ย้ายมาอยู่ที่แห่งใหม่นี้ครับ อาคารเดิน ตอน ตอนหลังก็ได้เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนจากที่เดิมมาเป็นหอพัก ครับมาเป็นหอพัก และจากจากนั้นต่อมาก็ได้ดำเนินการ อยู่ต่อมาเสร็จแล้วก็ไม่ ไม่มีผู้มาพัก เลยเปลี่ยนสภาพ เป็น รื้อ รื้อถอนแล้วก็ สร้างเป็น สร้างเป็น สถานที่ เรียนชั่วคราวของโรงเรียนเบญจมราชูทิศ ที่ขณะนี้ ก็ได้ อาคารก็ชำรุด เสื่อมโทรมไปก็เลยเลยรื้อถอนไปหมดแล้ว คงเป็นอาคารของ เป็นเบญจมะ ได้สร้างเพื่อให้นักเรียนได้มา เรียนชั่วคราว แล้วก็มีการทำสวนครัว แล้วก็ปลูกต้นไม้อะไรบ้างบ้าง สุดท้ายที่เรียนมศสามมีอยู่แปดคน รุ่นนี้รุ่น วันวันครูวันเพ็ญเนี่ย วันเพ็ญแล้วก็ไปพวกนี้มีแปดคนได้ ครูครูมิจรีหรือพวกนี้อะไรก็
ใครคือครู ครูคือใครในวันนี้ ใช่อยู่ที่ปริญญามหาศาล ใช่อยู่ที่เรียกว่าครูอาจารย์ ใช่อยู่นานสอนนานในโรงเรียน ครูคือผู้ชี้นำทางความคิด ให้รู้ถูก รู้ผิด คิดอ่านเขียน ให้รู้ทุกข์ รู้ยาก รู้ภาคเพียร ให้รู้เปลี่ยน แปลงสู้ รู้สร้างงาน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ ให้สูงสุดกว่าสัตว์เดรัจฉาน ครูคือผู้สั่งสมอุดมการณ์ มีดวงมารเพื่อมวงชนใช่ตนเอง ครูจึงเป็นนักสร้างผู้ยิ่งใหญ่ สร้างคนจริง คนกล้า สร้างคนเก่ง สร้างคนให้ได้เป็นตัวของตัวเอง ขอมอบเพลงนี้มาบูชาครู โรงเรียนสตรีปัตตานีเดชะปัตตนยานุกูล สอนถึงระดับมัธยมศึกษาตอนต้นเท่านั้น และมีโครงการจะเปิดเป็นโรงเรียนสหศึกษา ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ครั้นถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในสมัยที่นางสาวลิ้มละออจงดี ผู้อำนวยการ โรงเรียนร่วมกับคณะครูและผู้ปกครอง ได้ตัดคำว่าสตรีปัตตานีออกไป เพื่อให้ถูกต้องตามความเป็นจริง โดยกระทรวงศึกษาธิการได้อนุญาตให้โรงเรียนรับนักเรียนชายในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ปัจจุบัน โรงเรียนเดชะปัตตนยานุกูล เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่พิเศษ เปิดสอนทั้งในระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย โรงเรียนได้ประสบความสำเร็จในการพัฒนาการเรียนการสอน จนเป็นที่ยอมรับของสังคม โรงเรียนได้รับเกียรติให้เป็นที่ตั้งของศูนย์พัฒนาการเรียนการสอนที่สำคัญสำคัญ ประกอบด้วย ศูนย์ภาษาสากล ศูนย์วิทย์คณิต ศูนย์วัฒนธรรมจังหวัดเป็นต้น ซึ่งส่งผลให้เป็นโรงเรียนที่มีมาตรฐานแห่งหนึ่งของกรมสามัญศึกษา ชปน คืออักษรย่อ คติพจน์ สุวิชาโนภวังโหติ ผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญ คำขวัญ เรียนดี วินัยเด่น บำเพ็ญประโยชน์ สีประจำโรงเรียน เขียวเหลือง สีเขียวหมายถึงความเจริญเติบโตและความร่มรื่นสดชื่น สีเหลืองหมายถึงแสงสว่างและปัญญา สีเขียวเหลืองหมายถึงสิ่งที่ทำให้ความร่มรื่นก่อเกิดแสงสว่างคือปัญญา ดอกไม้ประจำโรงเรียน ดอกบานบุรี เครื่องหมายประจำโรงเรียนเป็นรูปคบเพลิงส่องสว่างอยู่เหนืออักษรย่อและชื่อของโรงเรียน วันกำเนิดโรงเรียนวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า วันที่ย้ายมาในที่ปัจจุบัน วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก การจัดงานศิษย์เก่าบานบุรีคืนสู่เหย้า เดชะเขียวเหลืองน้องพี่สัมพันธ์ สี่เก้า ในครั้งนี้ ก็ด้วยเหตุผลเพื่อปลูกฝังให้ศิษย์เก่าทุกรุ่น มีความกตัญญูต่อบูรพาจารย์ สำนึกรักและภาคภูมิใจในสถาบัน สานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นต่อรุ่นให้มีความแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น มีความเสียสละต่อสังคม ได้มีการเตรียมงานกันมาตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โดยศิษย์เก่าทั้งสตรีและเดชะทุกรุ่นเท่าที่จะตามหากันเจอ มีการประชุมคณะทำงานทั้งกลุ่มย่อยและกลุ่มใหญ่ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ ครั้ง ทุกคนเสียสละทุ่มเททั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิด กำลังทรัพย์ เพื่อสถาบันแห่งนี้ สถาบันที่ขัดเกลาและหล่อหลอมให้เราเป็นคนที่มีคุณภาพของสังคม ไม่ใช่วัชคน ได้ทำอะไรที่เป็นสาระเพื่อตอบแทนคุณสถาบันที่ภาคภูมิใจ และผืนแผ่นดินเกิดอันเป็นที่รักยิ่งผืนนี้ บานบุรีทุกคนยังจำได้ไหม ธงชาติไทยไกวกวัดสะบัดพริ้ว และริ้วริ้วสลับงามเป็นสามสี ผ้าผืนน้อยบางเบาเพียงเท่านี้ แต่เป็นที่รวมชีวิตและจิตใจ การจัดงานในครั้งนี้ถึงแม้ว่าทุกคนจะเหนื่อยแสนสาหัสสักเพียงใด ต้องพบต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาต่างๆนานานับประการ ท้อบ้างในบางครั้ง แต่พวกเราไม่เคยคิดที่จะถอยเลยแม้แต่สักครั้งเดียว เพราะนี่คือภารกิจที่ทรงเกียรติและสำคัญยิ่งของพวกเรา เพื่อศิษย์เก่าบานบุรีทุกคน พวกเราทุกคนมีความมุ่งมั่นตั้งใจอย่างแท้จริง เพื่อสถาบันเขียวเหลืองบานบุรีเดชะปัตตนยานุกูล ขอคารวะกราบขอบพระคุณสำหรับความกรุณาของผู้ที่มีอุปการะคุณที่ได้ให้การสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ รวมถึงศิลปินรับเชิญทุกคณะในวันนี้ วันนี้วันที่ศิษย์เก่าบานบุรีทุกรุ่นทุกคนได้มามีส่วนร่วมในการจัดงาน ได้มาร่วมกันสร้างความภาคภูมิใจ ศิษย์เก่าบานบุรีทุกคนที่ได้มาร่วมกันปลูกรักดูแลบานบุรีเขียวเหลืองต้นนี้ ด้วยความรักทนุถนอมให้ยืนต้น ฝ่าฟันสายฝนแสงแดด ลมมรสุมให้เติบโตกลับคืนสู่รั้วเขียวเหลืองเดชะปัตตนยานุกูลอย่างปลอดภัยสง่างามในครั้งนี้